สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะ วันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการสมัครทดสอบทักษะ ICT ออนไลน์นะคะ ซึ่งในการสมัครนะคะเราจะต้องสมัครผ่านเว็บไซต์ ru.dlbridgeline.com นะคะ โดยเราเนี่ยจะต้องใช้อีเมลของมหาวิทยาลัยในการสมัครนะคะ ซึ่งในการสมัครนะคะเราต้องเตรียมความพร้อมก่อนค่ะ อย่างแรกนะคะจะต้องเตรียมอีเมล PKRU นะคะ อีเมล PKRU นะคะก็คือ s ตามด้วยรหัสนักศึกษา @pkru.ac.th นะคะสำหรับนักศึกษาคนไหนนะคะที่จำรหัสผ่านไม่ได้นะคะ ให้เข้า Reset Password นะคะที่เว็บไซต์ resetemail.pkru.ac.th ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะเมื่อเข้ามาในเว็บไซต์เนี่ยก็ให้นักศึกษานะคะใช้ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านเดียวกับระบบของ REG นะคะ เดี๋ยวพี่จะลองเข้าให้ดูนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นักศึกษาก็สามารถขอ Reset Password ตรงนี้ได้นะคะ เลือกประเภทนะคะว่าเป็นอีเมล จากนั้นกด Reset Password นะคะ ก็จะรอ ระบบ Reset Password ให้ประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ โดยรหัสผ่านใหม่เนี่ยก็คือตัวนี้นะคะ PKRU 123456 ค่ะ เมื่อนักศึกษาเช็คความพร้อมของอีเมล PKRU แล้วนะคะ นักศึกษาก็สามารถมา สมัครสมาชิกของตัว ข้อสอบได้นะคะ โดยในการสมัครนะคะ เราจะต้องใช้ในส่วนของ เลขบัตรประชาชนนะคะ วันเดือนปีเกิด แล้วก็ข้อมูลส่วนตัวของนักศึกษานะคะ เดี๋ยวพี่จะเข้าให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อนักศึกษาเข้ามาในหน้าแรกของการ ใช้งานระบบสอบนะคะ ให้เลือกสมัครสมาชิกข้างล่างค่ะ เมื่อคลิกมานะคะ ตรงนี้นะคะก็ให้ใส่เป็นตัวของอีเมลของนักศึกษานะคะ ก็คือ s ตามด้วยรหัสนักศึกษา @pkru.ac.th นะคะ แล้วก็รหัสผ่านนะคะ ให้ตั้งเป็น P ใหญ่นะคะ KRU 123456 นะคะ ขอให้นักศึกษานะคะตั้งรหัสผ่าน แบบเดียวกันนะคะ เพื่อ เวลาเกิดปัญหาเนี่ยพี่ๆเจ้าหน้าที่จะได้แก้ไขข้อมูลให้นักศึกษาได้สะดวกขึ้นนะคะ อย่าลืมนะคะ P ตัวใหญ่ KRU 123456 นะคะ จากนั้นนะคะกรอกชื่อนามสกุล แล้วก็เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ อันนี้ขอให้ใส่ถูกต้องนะคะ ถ้าใส่ผิดเนี่ยเดี๋ยว นักศึกษาอาจจะสมัครสมาชิกไม่ได้นะคะ จากนั้นกรอกวันเดือนปีค่ะ ในส่วนของตัวปีนะคะ ให้ใส่เป็นตัวคศนะคะ คศเกิด อย่างเช่น 1994 แบบนี้นะคะ จากนั้นเลือกเพศนะคะ แล้วก็เลือกระดับการศึกษา เลือกมหาวิทยาลัย เลือกคณะ แล้วก็สาขาที่นักศึกษาเรียนอยู่นะคะ จากนั้นคลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะคะ แล้วก็กดโปรดยืนยันตัวตนค่ะ แล้วก็นักศึกษานะคะจะต้องรอ ในส่วนของ อีเมลนะคะ เดี๋ยวจะมีลิงก์ยืนยันตัวตนเพื่อเปิดใช้งานบัญชีนะคะ ส่งไปทางอีเมลที่นักศึกษาใช้สมัครนะคะ โดยนักศึกษานะคะเข้ากล่องข้อความ จากนั้นคลิกที่ลิงก์ตรงนี้นะคะ 1 ครั้งนะคะ คลิกปุ๊บนะคะ นักศึกษาก็กลับมาที่ตัวของลิงก์เข้าสู่ระบบอะค่ะ ก็สามารถมากรอกในส่วนของอีเมลของนักศึกษาได้เลย แล้วก็รหัสผ่านที่นักศึกษาสมัครเอาไว้นะคะ คลิกเข้าสู่ระบบค่ะ ขั้นตอนง่ายๆแค่นี้เองนะคะ จากนั้นเมื่อนักศึกษาเข้าสู่ระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นักศึกษาก็สามารถ ทำการ ทดสอบได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เมื่อนักศึกษากดส่งบันทึกข้อสอบเสร็จสิ้นนะคะ มันจะมีตัวของคะแนนแสดงขึ้นมาให้นักศึกษานะคะ ถ้าขึ้นตรงนี้ว่าผ่านนะคะ ก็คือนักศึกษาสอบผ่านนะคะ โดย ข้อสอบจะต้องได้คะแนน 60 คะแนนขึ้นไปนะคะ จึงจะถือว่าผ่าน นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนการสมัครแล้วก็เข้าทดสอบนะคะ หากนักศึกษามีปัญหาตรงไหนนะคะ ก็สามารถติดต่อมาทางเพจของสำนักวิทยานะคะ เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ แต่ว่าจำไว้นะคะว่าการสมัครเนี่ยให้ใช้ อีเมลของมหาวิทยาลัย แล้วก็ ของรหัสผ่านที่กำหนดไว้กรอกเลขบัตรประชาชนกับวันเดือนปีให้ถูกต้องนะคะ ประมาณนี้ค่ะ